สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูอาการที่แตรไม่ดังนะครับของ Toyota Vios นี่ไม่ดัง ไม่ดังครับ เปิดไฟแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองถอดตัวแตร ไป test ดูก่อนว่าตัวแตรใช้ได้หรือเปล่า เป็นที่แตรหรือเปล่า ปวดตรงไงเอา
หมดแล้ว
เรือเสีย
เดี๋ยวเราไปลอง test ดู ครับ เดี๋ยวเราจะมา test ดูนะครับ ใช้ได้ ไม่เกี่ยวกับแตรแล้ว มันจะเป็นตัวสายหรือหน้าคอนแทคตรงที่เรากด